ครับสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับช่องพี่เบลเกิดนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะได้ทำการประกอบเวฟร้อยสิบแล้ว
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะเป็นไร
ทุกคนที่รักเธอ
ไม่ไม่อย่าอย่าไปทางนู้นเดี๋ยวมันเห็นหัวลูก <laughs> อยู่นี่แหละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตามเลยเด็กเกียร์ไหมนี่
โอเคครับ
โอ้ยไม่รู้อ่ะ
ครับสวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับช่องพี่เบลเกิดนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะได้ทำการประกอบเวฟร้อยสิบแล้ว
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะเป็นไร
ทุกคนที่รักเธอ
ไม่ไม่อย่าอย่าไปทางนู้นเดี๋ยวมันเห็นหัวลูก <laughs> อยู่นี่แหละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อย่าลืมนะครับผมใครที่กำลังหารายได้พิเศษอยู่ผมแนะนำที่นี่นะครับผมกับ แอดเจ็ดแปดเก้าฟันจีนะครับผมที่นี่ที่เดียวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีการโกงแน่นอนอยากให้ทุกคนได้ลองดูนะครับแล้วจะติดใจกับ แอดเจ็ดแปดเก้าฟันจีครับผม
ไม่ได้ห้ามเห็นห้ามใช่ไหมพี่มอสเห็นไม่ได้ เป็นไร
ก็จะทำการประกอบ
คัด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 
แล้วนะครับ
ประกอบยังไม่ชับเลยที่เหี้ยเขาบอกว่ารถแรงประกอบยังไม่เป็น
โอ้ พูดอย่างงี้นนท์
ฮะ
ประกอบยังไม่ชับเลยเราบอกว่ารถแรงนี่
อย่างเธอต้องเจออย่างเธอต้องเจอท่าไม้ตายใช่ไหมพี่มอส <laughs> เราถึงมือไหมเขาดูไหม
ธานอส
ซื้อประแจลาซาด้ามาชุดหนึ่งเรียกตัวเองว่าช่างเฉย
โอ้ โหกิ้วกิ้วกิ้ว
โดนแล้วโดนเล่นแล้วช่างมันเถอะ
ไม่มันเจ็บมันเจ็บ
อะไร
มันเจ็บ
จุ๊บทำไมเงียบเนาะ
เงียบนะพี่
เงียบมาก
หาตังหาตังกินข้าวก่อนเนอะช่วงเนี้ย
อย่าเลิกได้ก็เลิกนะตีหม้อ
ไม่ใช่แบบจะเอาไปลงสนาม
โอ้เดี๋ยวไปแข่งนะ
เฮ้ย
เอาไว้วิ่ง
ถ่ายอ๋อเหี้ย
รถไหนวิ่งคลิปอ่ะ
ตอนนี้
ภูไม่ต้องตัดนะภู
อะไรตัดออกด้วย
ไม่คือพี่บินจะเอาน้องสนิมมามาทำลูกเจ็ดสิบ
นี่อะไรห้าสิบใช่ไหม
เออพี่บินขับห้าเก้าอย่าลงไม่ได้ก่อนนะ
เออนั่นมันตัดหน้าเว้ยเกี่ยวกันเว้ย
ลงข้างทาง
ไม่เอาตรงๆมันเยอะมากเลยไปมันตอนเนี้ยมันไม่มีใครห้าเก้าเลยยูทูบเบอร์
คือลูกใหญ่กว่านี้ก่อนนะ
หกบวกกันหมดเลยอ่ะ
โบนิวอ่ะโคตรแรงอ่ะ
เออเขาไปเจ็ดสิบหก
อุ้ยไม่แรงได้ไงอ่ะร้อยร้อยเก้าสิบเจ็ดจีอ่ะเห็นเปล่า
ของผมวิ่งสองร้อยอ่ะสองร้อยหน้าไม่อ่ะทุกทุกรถยนต์ไปนะใช่ปะ
โอ้โห
แต่นั่งขับชิวๆเลย
นี่คือวัยรุ่นชเวดากองนะ โอเคครับเราก็ทำการประกอบน้องแดงโซดานะสวัสดีพี่น้องประชาชนก่อนนะตอนนี้เราตามทำการประกอบนะเราสักครู่ไปดูกันไปนะเข้ามาพี่น้องประชาชน
เขาจะด่ามึงนะ
คุยอะไร แล้วเด็กๆไม่ถามกันนะว่าเอาแล้วพี่เบลไปไหน
โอ้เขาถามมาทุกคลิป
โอ้ถามจนไม่รู้จะถามไงแล้วพี่
เขาด่าไอ้เฮียนี่จนแบบหน้าด้านแล้วอ่ะเขาด่าจนด่ามาแล้วอ่ะ
ด่าทุกคลิปอะ อะไรนะด่าว่าอะไรวะนนท์
เขาด่าว่าช่องมึงเหรอ
เออช่องมึงเหรอ
ไอ้เฮียนี่ทำคลิปเฮียอะไรก็ไม่รู้บางคนเม้นนะพี่
อืม
จริงๆแม่งด่า
ใช่พี่โดนโดนบ่อยอ่ะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่วันรุ่นโอเคครับผมตอนนี้ก็
เอาอีกแล้วไอ้เฮียนี่จับกล้องมาเขาไม่ได้ตั้งตัว
อันนี้ก็ใส่อันนี้เขาเรียกใส่อะไรนี่เขาเรียกอะไร
อันไหน
นี่อันนี้
ไหน
นี่อันนี้เขาเรียกอะไรเออใส่เสื้อแล้วนะครับผมเดี๋ยวก็จะถอดผ้าอาบน้ำอะไรพวกนี้ด้วย
เสื้อไง ไม่ใช่เสื้อสูบ
อ๋อไม่ใช่คนละเสื้อกัน
ให้ยกให้นี่ครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูมาเจอกันอีกทีตอนที่ว่าติดเครื่องนี่ แต่ตอนนี้เอาให้พี่เขาประกอบไปก่อนนะครับ
เฮ้ยน่าตื่นเต้นน่ะ
เฮ้ยเยี่ยมตื่นเต้นมากเองห้าสามเลยใช่ฮะห้าเก้าห้าเก้าใช่
คานูนอาเก้า
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อันเนี้ยสามเก้า
ไม่ใช่ มาฟาดหน้า
จังไรไอ้เหี้ย
โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันตอนประกอบเสร็จนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่พี่อัดครับ
เฮ้ย เอา คืน
นี่ครับคนนี้ครับบอกว่าจะไปเอาแชมป์ระนอง
นี่ครับพี่จะไปเอาแชมป์ระนองวันไหนพี่ ที่หนึ่งนะพี่
คืนวัน คืนวันเสาร์ครับ
เอ้ยคือเสาร์เอาแชมป์ที่หนึ่งระนองครับ
บ้า
อะไรนะ เดี๋ยวกลิ้ง
<laughs>
ทำอย่างก็มีแล้ว
อันอันเตียบใช่ไหม อย่าน้องไง
บังลมอ่ะ
อย่างดื่มบังลุ่มสองอย่างวะ
อย่างรุ่นไปเนี่ย
โอเคครับเจอกันวัยรุ่น
Two hours later.
ติดเครื่องแล้วครับผมหนึ่งคันครับเย้เอาเฮียหมอ ติดเครื่องแล้วครับหนึ่งคันนี้ ดีครับติดเครื่องแล้ว
เสร็จเลย พันเจ็ดสิบเนาะ
อันนี้อะพี่
เออ
ผมเครื่องแล้วครับเรียบร้อย
อย่าคิดมาก
เตรียมตัวสตาร์ท
เอ้ามอแบตมอแบตอยู่คันนู้น เอามอแบตมาที
ไม่นุ่ยเลย ได้ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
มันต้องเปิดข้างหลังแล้วเหรอ
เออ คันนู้นนะไม่มีมาหม้อแบต
พี่พวกมานั่งนั่งขัดสมาธิมาแล้วเบิร์นอ่ะปั้น ปั้น กันตีนจัดอะ
นั่งงี้เลยอ่ะ
นั่งนั่งนั่งมาเบิร์นจัดพวกเต็มกราฟจัดเลย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่ง
พวกเติมมาเต็มมาพี่ ตามเหลือกเลย
ล้นดิ
ในเกียร์ไหมนี่
ฮะ
โคตรนิ่มเลยคันนี้
ไม่ว่า
เฮ้ยในเกียร์แล้ว
อืมเกียร์แล้ว
มันอยู่เกียร์ว่างอยู่ในเรื่องเกียร์โบ้
เหนียวอ่ะ
ตามมือไม่ติดแล้ว
อ้าว ทำไมไม่ติดแล้วเนี่ย
น้ำมันเพิ่งลง
โอ้โห
ท่อรั่ว
อ๋อนึกว่านึกว่าควันท่อ ผมเลือกควันท่อเมื่อกี้
เยี่ยมจังหวะ
จังหวะพอดีเว้ย
ท่อรั่ว ไม่รั่ว
ไม่ใช่ไหมล่ะ
ฝั่งนู้นย้ำฝั่งนู้น
เลยนะ
เจอตะกร้าไหมตัว
ไม่ได้ตาม
เดี๋ยวกินคอท่อ
โอเคครับติดแล้วครับ
ยัง
อ๋อยัง
ทิ้งท้ายนะครับผมอย่าลืมนะครับผมแอดจะไปเก้าพันจีต้องที่นี่ที่เดียวนะครับผมกับความชัวร์และความโปร่งใสนะครับผมที่นี่รับประกันได้เลยว่าชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมอย่าลืม add กันไปเยอะๆนะครับผมที่แอดเจ็ดแปดเก้าพันจีนะครับผมแล้วมาเจอกันในเกมครับ
ปกติหน่อย
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still